เตรียมตัวให้พร้อม กรมอุตุเตือนภัยพายุ เฟิงเฉิน จ่อถล่มภาคใต้ตอนล่างระหว่างวันที่ 22-26 ตุลาคม 2568 นี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพายุลูกนี้ส่งผลกระทบอะไรบ้าง มาติดตามข้อมูลสำคัญกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยฉบับที่ 13 เกี่ยวกับพายุโซนร้อนกำลังแรง เฟิงเฉิน เฟงเชน ที่ก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันเดียวกัน โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองดานังประเทศเวียดนามไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 220 กิโลเมตร หรือที่ละติจูด 17.1 องศาเหนือลองจิจูด 110.0 องศาตะวันออกพายุลูกนี้มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยอย่างช้าๆ คาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนกลางในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ หลังจากขึ้นฝั่งแล้วพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงเวลานั้นแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ก็ส่งผลกระทบให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในช่วงวันที่ 22-23 ตุลาคม 2568 ไฮไลท์สำคัญสำหรับภาคใต้เตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 22-26 ตุลาคม 2568 เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านภาคใต้ตอนกลางและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจนำไปสู่น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง ส่วนคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางโดยคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตร ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ข้อควรจำ อย่าลืมติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือโทรศัพท์สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงกรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 23 นาฬิกา จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก ปริมาณตั้งแต่ 35.1 ถึง 90.0 มิลลิลิตรขึ้นไปเศร้า วันที่ 22 ตุลาคม 2568 ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ยะลา กระบี่ ตรัง วันที่ 23 ตุลาคม 2568 สุราษฎร์ธานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล วันที่ 24 ตุลาคม 2568 สุราษฎร์ธานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล วันที่ 25 ตุลาคม 2568 ชุมพร ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมาก ปริมาณตั้งแต่ 90.0 มิลลิลิตรขึ้นไปเศร้า วันที่ 22 ตุลาคม 2568 สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต สตูล วันที่ 23 ตุลาคม 2568 นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี วันที่ 24 ตุลาคม 2568 นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี วันที่ 25 ตุลาคม 2568 สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนี่คือพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส มีลมแรงและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 18 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง เมฆบางส่วนอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 ก.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 ก.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้า ระนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆบางส่วนอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมง คำถามชวนคิด เพื่อนๆคิดว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักได้อย่างไร มีวิธีเตรียมตัวอย่างไรบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ